ครับท่านที่สามนะครับเรียนเชิญคุณมโนดีช่วยนะครับน้อมถวายแด่ท่านพระครูวิจิตรปทุมรัตน์นะครับ
โยมเรียนเชิญเลยโยม
เปลี่ยนไตแล้วก็ดีขึ้นใช่ไหม
ขึ้นมากเจ็ดเดือนขึ้นมายี่สิบหกโล เป็นที่ยาหมอหมอบอกเป็นยาเพราะ
ประธานฝ่ายสงฆ์ จุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะบูชาขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพยิ่งครับ มือนะครับตั้งใจประนมมือประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ในจุดเทียน ขอฟ้านะครับ จุดเทียนธูปเครื่องทองน้อยนะครับสักการะ ครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับตัวแทนคณะบุตรธิดาของคุณพ่อพิมพ์คุณแม่แย้มบูลสวัสดิ์นะครับ จุดธูป ครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณ
และบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงนะครับ นะ โมตัสสะภะคะวะโต นะโม ตัสสะภะคะวะ โต ธัมมบูชา มหาปัญโย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ นะมัสสา มิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ ทานิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สา
สีเล นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ตุติยมปิสังฆังเม ยะถาปิเสตาปิกุณาเอวังตถาจะมาจุตติวัน ติปาเชติสัพพเมวะปิมาตติน ตัณหา ทีนังโรมินรัตเทโรสัทธังวิเวสเยโยธัมมสุปฏิติตาสีอัญชยาสักกยานังอริยปังทังมสังสิตังสังเกปัสสะโตยาสันติอุจุโพตังปัสสะตังธัมมรัสสนังอนุโยเทนะเมตติโสติยา ปปาเตมโนเสสุเยสนาปานะภา ยสุขังปาเมตปันติโนโอตานุเอวาเสสวิมโรปนิโรธาสลายตนะนิโรธาปาสนิโรโตปาตัณหานิโรธา นนิโรธาภวนิโรโน สานิโรธาติเอวเมตัสสะเกวลานาติสเยตุธัมมังยถาเว ปะเววะเอวรันโตติสังโฆ
พระอุโบสถศีล วัดลำกะดานนะครับผืนที่สิบสี่ขอเรียนเชิญนะครับตัวแทนคณะวิยาวัจกรนะ อย่างด้านหน้าอาสนะสงฆ์นะครับจะได้ร่วมกันตั้งจิตตั้งใจแจกความข้างความสุขความกันนะครับนับหนึ่งสองสามสาธุต้อนเลยครับพระครูสายโยงนะครับคุณเจ้าได้พิจารณาพระบางสกุลนะครับ
ธรรมิโน โอติเตสังโฆ สัสโม สุโข
สาธุ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ วะมา ข้าวสุก แห่งข้าวสาลี อันสมบูรณ์ด้วยแกง และกับข้าว ภัตตาหารหวานข้าว นี้ ข้าพเจ้า ตั้งใจถวายทานที่แม่ประเดชคุณพ่อร้องนะครับ อิมากา โอโนชยามา สาธุโนพันเต สังโฆ อิมา นิ ภัตตานิ หลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร เพื่อผู้มรณภาพไปแล้ว ขอ จงรับภัตตาหาร เพื่อผู้มรณภาพไปแล้ว บริวารทั้งหลายเจริญ และความรุ่งเรืองพระครูสุวรรณพัฒนกิจ หลวงพ่อ
เจ้าวาดวัดหัวแก้วสัทธาธรรมที่ปรึกษาเจ้าคณะเขตของสามวา ครับท่านที่สามนะครับเรียนเชิญคุณมโนนีช่วยนะครับน้อมถวายแด่ท่านพระครูวิจิตรปทุมรัตน์นะครับหัวแก้วสัทธาธรรมนะครับแต่เนื่องจากพระเดชพระคุณท่านพระครูติดภารกิจคณะสงฆ์เร่งด่วนนะครับต้องเดินทางไปเรื่องกิจของสงฆ์นะครับขอได้เชิญคุณมโนนีช่วยนะครับน้อมถวายแด่ท่านพระครูวิธานวรานุขอเรียนเชิญนะครับตัวแทนคณะบุตรธิดาของคุณพ่อพินคุณแม่แด่พระคุณท่านพระครูธรรมลงวงศ์วิสุทธิ์นะครับรองเจ้าคณะแขวงของสังวาเจ้าวาดวัดสุทธิสะอาดนะครับ ครับและขอเรียนเชิญนะครับคณะเจ้าภาพทั้งสิบห้าคณะนะครับถวายและบุตรธิดาของคุณพ่อคำคุณแม่เจืออินช่วย รูปที่สามนะครับขอเรียนเชิญร้อยโททวีศักดิ์คุณเรวดีคงอ่ำนะครับรูปที่สี่ขอเรียนเชิญคุณกรวิทย์แสงอรุณรูปที่ห้าขอเรียนเชิญคุณพัชราศรีถังน้ำยาของพระรุ่งถวายนะครับครับแจ้งเจ้าพนักงาน ขับรถของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลวงน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับถวายแด่อดีตเจ้าวาดและครูบาอาจารย์ผู้มีผู้รู้การต่อวัดลำกระดานของเรานะครับตั้งใจนะครับ
ปุเรติสาครัง เอวะเมวะอิโต อิชิตังปาฏิตังตุมหังสโต สัพเพปุเรนตุ จันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโส ยถา อิ ติ ปายโก ภวัต ปิอันตรายโย โตสัพพะโร โค วินัสสตุมา โย สุขี ติ กายุโก ปจายโน จัตโตปัญจปริงคตาอุปาติกาสิโตสัพพมังคลังลังคันตุ
ท่านพระครูธรรมรงค์วงศ์วิสุทธิ์นะครับรองเจ้าคณะแขวงคลองสามวาเจ้าวาดวัดสุทธิสะอาดนะครับตลอดจนพระสงฆ์สมณศักดิ์มีพระสงฆ์วัดลำกระดาน จะขึ้นยังอาสน์นะครับเพื่อจะได้สวดมาติกาและบังสุกุลนะครับ
ร้อยล้าน
เรียกจิตรังสาธิตังสุขัง อิวเมวะสมิสตุกามังสุโข ซึ่งความสุขความเจริญนั้นมาทุกประเสริฐยาความสามารถ จะประกอบกิจสิ่งใดกิจการใดๆ ขอจงเป็นผล อายุวันโก พนวันโกสุติอาอา